เจ้าแม่ปัวคู่เอ้ยวันนี้ลูกมาขอหวย วันที่สิบหกมิถุนา
แม่นแม่นแม่น
แม่นเด้อ
ไว้ได้เด้อ
มาลงเดี๋ยวสุรินทร์สุรินทร์
เออ
แม่นแม่นเด้อเจ้าแม่
โอ
โอ้
เลข้หยังเนาะ
เลขหยังนั่น
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เก้า
เลขเก้า
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อ่า
อ่า
ตัวที่สองตัวที่สอง
สองเด้อ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
สิบหกศูนย์ห้าแม่นแม่นเด้อเจ้าแม่เจ้าแม่
มัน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 
เบิ่งเบิ่ง อันนี้แหละอันนี้แหละ
โอ้
โอ
ว้า
้
อุ้ยโชว์หน่อยโชว์หน่อย้โอ้เลขหนึ่ง
โอ ย เห็นบ่นี่
สาธุตัวที่สามแล้วเจ้าแม่แม่นแม่นสิบหกมีศูนย์ห้านี่อุ้ยจะได้พวงมาลัยสวยๆ
เลขหยังเนาะ
อืมเลขยังน้อยนี่เนาะ
เออ
โอ้ยยังไม่เปิดโอ้ย
ปลา
สี่ สามคนสาธุ